สวัสดีครับ วันนี้มีโอกาสได้มาที่แพพิษณุโลกนะ เป็นร้านอาหารมีชื่อของพิษณุโลกนะ เขาก็ตกแต่งได้สวยงามเป็นแบบธรรมชาติ นั่งในแพแล้วก็มีแอร์ด้วยนะอ่าแบบมีแอร์ก็แบบธรรมชาติ สองข้างก็เป็นมีไฟประดับ แพในตั้งของแม่น้ำน่านนะ เป็นแม่น้ำน่านไหลผ่านน้ำก็ไม่มากเท่าไหร่ แพพิษณุโลก นี่เป็นบรรยากาศโดยรอบของแพนะ ก็มีรูปปั้นของมนุษย์ นี่เป็นบรรยากาศยามเย็นนะ เขาประดับด้วยของที่เป็นของเก่า นี่เป็นสะพานข้าม